คิดจะไปเป็นคุณครูสระอาสระอูก็ไม่รู้หรือเป็นแอร์โฮสเตส Oh yes.
คิดจะไปเป็นพาราดอนจะไปเล่นละครหรือว่าเราจะไปลองเล่นเบส Oh yes.
ไม่ใช่ว่าจะเพ้อไม่ว่าที่จะพูด พูดได้ไม่หยุดอย่าหยุดฝันของเธอก็พอ
รู้ไหมว่าความคิด คิดได้ไม่ต้องขอ เธอไม่ต้องรอขอความฝันของเธอได้เลย
สะบัดฝันเธอมาสะบัดฝันในใจจะไม่เป็นแค่เพียงฝันไปเชื่อเอาไหมให้จริงสักวันสะบัดฝันเธอมาสะบัดฝันกันไป
นี่คือรายการแรกและรายการเดียวของประเทศไทย ที่เปิดโอกาสให้เด็กตัวน้อยๆที่มีความฝันและมีความตั้งใจที่จะเข้ามาแสดงศักยภาพและความสามารถของพวกเขาโดยการลงมือปั้นฝันซ้อมเองสอนเองจากโอกาสของเด็กๆทั้งประเทศในการตามหาความฝันได้กลับมาอีกครั้งในรายการ The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปี 3
สวัสดีครับ เด็กๆผู้มีความฝันอันเปี่ยมล้นทุกท่าน วันนี้เป็นการออดิชั่นครั้งสำคัญเพื่อที่จะคัดเลือกศิลปินตัวน้อยๆของเรานะครับ ให้เหลือ 7 คน ในปีนี้ต้องขอบอกว่าเราจะไม่ได้อยู่กันแค่ในห้องเรียน เราจะเปิดห้องเรียนที่กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ปลูกจิตสำนึกของทุกคนให้เป็นศิลปินที่ดีในอนาคต และที่สำคัญ ปีนี้เราจะสร้างศิลปินตัวน้อยๆของเราให้เป็นฮีโร่ เป็นฮีโร่ที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมนะครับ ครูใหญ่ขอเปิดการออดิชั่นณบัดนี้ครับ
จากการเปิดรับสมัครรอบแรกมีเด็กที่มีความฝันทั่วประเทศมาสมัครและทดสอบความสามารถทั้งการร้องและการเต้นกันอย่างเต็มที่ซึ่งความฝันและความพยายามของพวกเขาก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ศิลปินตัวน้อยรุ่นพี่ทั้ง2ซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งพวกเขาได้รับการฝึกฝนและปั้นฝันจาก trainer จนสนั่นเวทีและได้เป็นศิลปินอย่างเต็มภาคภูมิจนกลายมาเป็นแรงบันดาลใจอย่างดีให้กับฝันเล็กๆอีกนับร้อยนับล้าน และปีนี้ทางรายการได้คัดเลือก trainer ที่มีความมุ่งมั่น และความตั้งใจอย่างล้นเปี่ยม ในการปั้นฝันของน้องๆปี 3 ให้สนั่นเวที และนี่คือโฉมหน้าของ trainer ผู้ที่จะมาปั้นฝันศิลปินตัวน้อยในปีนี้ครับ นีโน่เมธานีบูรณสิริ เจมส์เลืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์สมจิตจงจอหอ อ๊อกิรติเทพทัน แจ็คเฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์ ดีเจเดดาวิเดโดริโก เชน Nice to meet you ธนา ลิมปยาระยะ
ผมเองจริงผมมีความสุขเวลาอยู่กับเด็กอยู่แล้ว แต่ พอมีโจทย์อะไรที่บังคับเรามากๆเนี่ยบางทีเราเองเราก็เครียด อันนี้เราจะคุมจิตใจคุมสมาธิคุมสติของเราอยู่หรือเปล่า นะครับ เพื่อถ่ายทอดให้ใจเย็นที่สุดสำหรับเด็ก
มันเด็กเล็กหมดเลยไงคือพอเป็นเด็กเล็กการสื่อสารมันหนักอ่ะคือลำพังพูดกับตัวเองอ่ะยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลย อันนี้พูดกับเด็กด้วย
ไม่รู้วิธีการที่จะพูดกับเด็กเหมือนกันเพราะว่าเด็กก็ต่างวัยบางทีเล็กโตหน่อยหรือว่าอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเรา จะดีลกับเขายังไงอะไรเงี้ยครับ
ปกติเนี่ยเป็นเหมือนลูกศิษย์เป็นคนเรียนอย่างเดียวโอ้ยเห็นภาพเลยภาพมันมาตัดสลับเป็นช็อตเลย งอแงอย่างนี้เหวี่ยงอย่างนี้เพลงอย่างนี้จะไม่ร้องอะไรอย่างเงี้ยเอาแล้วนั่งเครียดกับตัวเองแป๊บนึงโอ้ยเด็กมันจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
เด็กที่ปั้นฝันสนั่นเวทีแล้วเนี่ยเราเป็น super trainer ก็ต้อง train ให้ได้แต่คิดในใจว่าใครก็ได้เอามาเถอะ
จะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมหนักใจกับเรื่องเด็กก็คือส่วนมากเวลาเด็กเล็ก ๆ เจอผมเนี่ยจะกลัวร้องเลย คือเหมือนว่ากลัวก็ไม่รู้ว่าคิดว่าตัวสูงเหมือนยักษ์แล้วแบบหรือว่าเป็นสิงโตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วพ่อแม่เด็กๆที่เขาแบบดูแฟนฉันเขาก็จะแบบว่าเอาลูกตัวเล็กๆเนี่ยมาถ่ายรูปกับผมเนี่ย เด็กทุกคนร้องไห้หมดเลย เฮ้ยเราน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
และเมื่อการเปิดรับสมัครรอบแรกเปิดขึ้น เราก็ได้เห็นถึงความตั้งใจและความฝันของน้องๆที่หอบกันมาโชว์จนคณะกรรมการทุกท่านต้องพิจารณากันอย่างหนักเลยทีเดียวในการที่จะคัดเลือกน้องๆให้เหลือ150 คนเพื่อเข้าสู่รอบออดิชั่น
ฉันน่ารักใช่ไหมชิโลปัง โล โล
วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรคะ แล้วทำไมหนูถึงใส่ชุดเกาหลีอะคะ อ๋อไม่ได้ร้องเพลงเกาหลีเหรอคะ เต้นเพลงเกาหลีเปล่า ร้องเพลงไทยเนาะ โอเค มา
หนูมาจากเกาหลีหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะหนูมาจากเมืองไทย
ทำไมหนูแต่งตัวหนาวจังนะคะ
ก็หนูหนาวอะค่ะ
ฉันบอกไม่ เท่าที่ควร อยากกังวลหรือว่าในใจ ขอบน้ำความหน้าขอบฟ้าความกัน บุพเพยังฉันประสงค์ให้ได้พบสมรักกันได้
และนี่คือโฉมหน้าของน้องๆทั้ง 150 คน ที่ได้ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่รอบออดิชั่น ของรายการ The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปี 3 ใครจะโชว์ความฝันและความสามารถให้ชนะใจกรรมการ และเหล่า trainer ทั้ง 7 จนได้รับเลือกให้เป็นศิลปินตัวน้อยรุ่นที่ 3 ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ